เชอรี่ เข็มอัปสรเกือบได้แต่งจบสัมพันธ์อดีตคนรัก หายหน้าจากวงการบันเทิงไปพักใหญ่ทีเดียวสำหรับนางเอกสาวเชอรี่ เข็มอัปสร สิริสุขะ ที่หลายคนอยากรู้หนักมากว่าเธอหายไปไหนทำอะไรมาและสถานะหัวใจตอนนี้สาวเชอรี่เป็นแบบไหนบ้างล่าสุดสาวเชอรี่ได้ออกมาอัปเดตเรื่องนี้โดยเล่าว่างานในวงการตอนนี้ยังคงไม่ทิ้งแต่ไม่ได้เล่นละครมานานกว่าหกปีแล้วส่วนแฟนๆที่คิดถึงคือเร็วๆนี้อาจจะมีเซอร์ไพรส์ได้มาร่วมเป็นนักแสดงรับเชิญในละครของผู้จัดที่สนิทสนมกันไม่ได้มี plan ในหัวว่าการกลับมาจะเล่นบทไหนแต่ต้องเคาะสนิมหน่อยๆก่อนส่วนเรื่องหัวใจตอนนี้อยู่ในสถานะโสดมาได้ปีกว่าแล้วและตอนนี้ก็ยังไม่มีใครเข้ามาเพราะเวลาส่วนใหญ่มุ่งให้กับงานแต่ก็พร้อมเปิดใจสเปคที่อยากได้อยากได้ผู้ชายที่มีศีลห้าและถ้าเป็นคนรักโลกด้วยจะยิ่งดีแต่ถ้าหนุ่มคนไหนจะเข้ามาแบบรุกก็ขอบายเพราะอยากเริ่มต้นรู้จักจากการเป็นเพื่อนก่อนและค่อยๆเรียนรู้กันไปขอขอบคุณข้อมูลจาก โฮมอินชัวรันซ์เวิลด์ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ